โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft Pocket Edition Survival แบบเกรียน อันนี้อยู่ใน part ที่ 7 แล้วดีใจมาก วันนี้จะมาทำอะไรกันดี และนี่ไฟมันไหม้แต่ เราไปดูแกะของเรากันก่อน โอ้ยแหลกเฮ้ยทำไมมันชอบมา speed อะไรเราตรงนี้เนี่ย โทษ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 แกะหายากแกะหายากแกะหายากครับเฮ้ยลงไม่ได้ เอ้าตายเลยทั้งหมด ปัดโท ลงไม่ได้เฮ้ย โอ้โดส ลงไม่ได้ โอเคนะครับเราก็ไปกัน แล้วไฟมันก็เลยจะหยุดดับ เก็บของกันก่อนนะ อันนี้ขนแกะ ขนแกะเอาไว้ไหนวะ นี่ก็คลังไม้ไม่ใช่เอาไว้กล่องนี้กันกล่องเปล่า มีดิน โอเคครับผมก็ได้ไปหาเหล็กเพิ่มนะส่วนเพชรก็เท่าเดิมโหบอกเลยนะเพชรมันหายากมากอะ่ะ โอ้ผมไม่เคยเจอเพชรเนี่ยเอ้ยเคยเจอสิ เดี๋ยวนะ ของหายไปไหนหมด อ๋อทำไมมันกดตรงนี้ไม่ได้วะ เนี่ย ช่างแม่งกูไม่ใส่เกราะก็ได้ เวลาที่มีบางอย่าง โอเค ผมเพิ่งจะไปลง mod มาเป็น mod นี้ครับ mod อะไรไม่รู้ครับ อยู่ได้ นี่ครับนี่นี่แล้วก็นี่ครับ พวกใหม่ๆครับ วันนี้เราจะมาไม่ทำอะไรมากครับจะมาทดลอง mod นี้กัน ด้วยนะครับ อ้าว โอเคไม่ได้ทำเราขอปิดโหมดกันก่อนแล้วกันครับเพื่อความปลอดภัย เพราะนี่มันตอนเช้า เฮ้ย เทียบแม่น้ำนี้แม่งโคตรใสเลยว่ะ แต่เด้แม่น้ำมันดีอะ นี่เราต้องทดลองมอดไกลๆนะเพราะอันนี้อาจจะแบบว่ามันแรงมากเลยนะผมเคยลองแล้วครั้งหนึ่ง บอกตรง โอเคจะไปทดลองมอดไกลๆนะครับแถวๆนี้ก็ได้นะ แถมทดลองมอดต้องเป็นครีเอทีฟด้วยนะ เพราะว่าถ้าเดินไปนี่แล้วทำไมตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย โอเค ทดลองเกาะนู่นดีกว่าเกาะทราย โอ้ไม่ใช่เกาะทรายแล้ว โอ้ดินแดนใหญ่เลยครับ เรามาอยู่บ้านตั้งนี้ โอเค อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในหมดนี้คือ ดวงตาของตัวเหี้ย แล้วก็เรือใบธรรมดาแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ creeper creeper ทำอะไรได้เราไปลอง creeper ก่อนเลยนะครับทำอะไรได้ ทำอะไรได้ เฮ้ย เอาทราย bug อ๋อมันทำให้ทราย bug ได้ เอาใช้ช็อต สายกระบอกเหมือนเดิมดีกว่า แล้วนี่อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรมากเลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอ้ยทำไมไม่มีอะไรเลยวะ แบบแปลก เดี๋ยวโอ้ยไลน์มาจังเลยอย่างเงี้ย โอเคนะครับ ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นวะ What the เฮ้ยมอดเป็นหาอะไรนะเนี่ย มันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นก็อ๋อลืมไปนะครับ จริงด้วย แหลก แรง โอ้มันแหลกมากครับตรงนี้โอ้ย โอเคเราออกเข้าใหม่เลยแล้วกัน โอเคนะครับ เปิดมอด โอเค นะครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็คือธนูธรรมดาธรรมดา เอ้าทำไมเป็นไง What the อีกแล้วเหรอ โอเคนะมีปัญหากับมอดนิดหน่อยเราไปลองในเซิร์ฟอื่นกันดีกว่า เรามาลองเซิร์ฟ เฮ้ยเซิร์ฟ อันนี้แล้วกันนะ ง่ายๆดีอุ้ยง่ายอะไรอ่ะ เอา โอ้น้ำลอยได้ เจ๋งไม่ใช่แล้วไม่ได้มารีวิวน้ำ What the อะไร เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ลงมาเต็มเลย อะไรวะเนี่ยโอ้ รู้สึกว่าจะมีปัญหากับมอดนิดหน่อยนะขออภัยกันด้วย ว่าแต่ทำไมมันเป็นไง โอเคนะเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อน ว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ไงก็มดเนี่ยทำไมไม่ได้วะ อ้าวหลุดแล้วเฉยเลย อะไรวะ โอเคนะครับ อ่ะหลุดอีกแล้ว เกิดค้างอีกแล้ว โอเคนะครับเราต้องทำเวลาครับ เข้าไปหมดนี่เอ้าอะไรเนี่ยเกิดมาตาย เอ้ยได้แล้วครับนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็คืออะไรอ่ะ เวลาเราเดินไปไหนจะเป็นไฟนะครับว่างั้นเถอะ เวลาลอยขึ้นครับมันก็จะยิงเป็นลูกกระสุนอย่างนี้ คล้ายๆพลังของ อะไรอยู่ในเรื่องลูฟี่เป็นเรื่องวันพีซอ่ะไม่จำไม่ได้ละ อะไรที่เป็นไฟ โอ้ ตัดวาร์ปเลยอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ โอ้นี่เป็นธนูรัวนะโอ้แม่งรัวโคตรเลย รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรดอกกระจายนะประมาณนี้ อุ้ยอะไรเนี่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 ย โอเคนะครับหมดโอ้โหมัน อุ้ยอะไรเนี่ยแม่ง โอ้โหครับ โอ้โหเป็น TNT กันมาเลยโอ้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  shit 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 มีท่านดีโดโอ้ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้โหแข็งแรง เราจะมาสู้กับไดโนเสาร์ตัวนี้ที่ผมเพิ่งจะสร้างมาหมดมา ครับไดโนเสาร์ตัวนี้ครับแขนขาดไปข้างเอ้ยไม่ใช่ไม่ขาดไม่ขาด ครบสูตรนะครับ นี่ก็ปากมันครับ เอ้าจะรีวิวปากทำไมล่ะ นี่ก็เป็นฐานบัญชาการได้นะเป็นเท้าบัญชาการ นี่ขาจะเล็กกว่า สังเกตนะครับ โอเคนะครับใช้อะไรทำลายดีอะ ยิงเลย ไร้สาระว่ะแต่ช่างเถอะโอเคนะครับนี่เราจะทำลายอันนี้ให้หมดนะไม่หมดไม่เลิกนะขอบอก ทำไมมันยิงข้างบนไม่ได้ เทพยิงไปเรื่อยเอ้ยเผาไอ้พวกไอ้นี่ดีกว่า อะไรนะขนแกะเผาขนแกะซูมได้ด้วยว่ะ เผาขนแกะครับเฮ้ยเอาเฮ้ยขยับตัวไม่ได้โอเคขยับตัวได้ โอเคใช้อาวุธปืนบ้าง เอาที่ไปกิน โอ้มันทำที่อะไรอะไรเนี้ย นี่ทำได้เอาเข้าปากแม่ง เอาไปกินเอาไปยืด เอาไปกินเอาไปกิน มอดนี้ มอดนี้โอ้โหโหดที่โหดมากอ่ะ โอ้โห โอเคนะครับ รู้สึกว่า มันจะยังไม่ตาย มันยังเหลือเศษส่วน เราต้องระเบิดให้หมดนะไม่ได้ไดโนเสาร์ตัวนี้มันยังมีชีวิต อีหยอ โอ้ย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 โอ้ไม่ใช่หมัดปืนกลอย่างยืดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ไอ้นี่เอเลฟเฟนสักกัน เอาไปกิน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  ไปกินนะครับนี่ ทำร้ายแม่งให้หมดอ่ะ ไม่รู้อ่ะไดโนเสาร์ตัวนี้ต้องตาย เฮ้ยทำไมมันไม่ทำลายวะ นี่ระเบิดเลยนะเว้ย เออหายแล้วหายแล้ว รู้สึกว่า อ้าว อู้กระจาย ไปกินเอ้ยยังไม่ทำลายนี่หว่าอันเนี้ย อีอ๋อนี่ไปกินไปกิน ยังไม่หาย ทุบแม่งเลย ทุบไม่ได้เหรอทุบได้ โอเคครับรู้สึกว่ามันจะยังไม่ตายอีก ยี่ไม่จะตายวะ อีโอ้ยโอ้ยหายแล้วหายแล้ว เอ้ยโอ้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  เฮ้ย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  โอ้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  โอ้ โอ้ เฮ้ย โอเคเรามาลองอันอื่นบ้าง อันนี้มันเอาไว้สำหรับอะไรอะทำอะไรอย่างอื่นอ่ะ นี่ก็ไม่ นี่ก็พลังผลวิสาจละมั้ง ทุยไม่ใช่ โอเคนะมันยังไม่ตายเราทุบกันดีกว่าเพราะว่าไอ้พวกที่มันเหลือน้อยๆมันจะทำลายยาก โอ้เสียงเสียงเสียง โอเคนะโอ้ระเบิดมันก็บ้างจังเลยเนาะ แต่ว่าเราชอบนะมันระเบิดโหด ส่วนลิงก์นะครับ ลิงก์ใต้ description นะครับสำหรับโหลด mod นี้อ่ะไอ้ mod นี้อ่ะ ผมไม่รู้นะว่า ลิงก์ยังไง ไม่สามารถให้ท่านผู้ชมได้โหลดกันได้เพราะไม่รู้ว่าโหลดยังไง เฮ้ยเพราะไม่รู้ว่าทิ้งลิงก์ไว้ยังไง โอเคนะสำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมันไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เลยเนี่ย เออแต่ช่างเถอะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ละกัน เจอกันคลิปหน้าแน่นอน